สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนเรถไฟฟ้าทุ่นนะครับผมก็วันนี้พบกับผมอีกแล้วครับนักสารเตซิ่งชาแนลนะครับผมก็เหมือนเดิมครับวันนี้พามาตกปุกเหมือนเดิมนะครับผมผู้ฝ่ายวางยางนะครับผมก็พามาที่ล่องใหญ่นะครับฝั่งนี้นะครับผมเดินข้ามฝั่งมาวันนี้ระดับน้ํามันลดนะครับผมลดนิดหน่อยนะก็ลดไม่เยอะครับผม ก็เดี๋ยวไปตามหาตัวกันดูครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าเพราะว่าล่องนี้เนี่ยไม่มีผลงานมานานแล้วครับผมแล้วก็ไม่ได้ลงที่มาสองสาวันแล้วนะก็เดี๋ยวไปติตตามกันดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่าขกกาตายหรือ,อกบ่ายัฉบเลอร์เลยไปตรงนี้ครับเนี่ยโอเคครับผมเดีย๋ยวิดตามชมกันครับลองหยอดบนแก่งด,ดูครับผม ก็มีเวลาไม่เยอะนะครับผมก็ยามเย็นๆแบบนี้สักชั่วโมงหน่อยๆครับผมแล้วก็ต้องรีบเดินกลับก่อนที่จะหมดแสงนะครับผมก็ต้องเดินข้ามกลับไปฝั่งนู้นครับก็ทางเดินกลับนมันกลับลาบากนิดน,นึงนะครับผมเพราะมันมีช่วงที่น้ําท่วมสั่งฝ่ายครับนื่นนะ แน่ๆถ้าบนแกงแบบนี้ รถบมาจะเข้านะครับวันนี้ผหขึ้นหลายตัวแล้วเดี๋ยวหาแนวยืนตีแนวยาวๆหน่อยครับ <Okay. S 1> โอเคอย้อนแสงจังเลยย้อนแสงนิดนึงนะครับผม,มน,น่าจะมองเห็นอยู่นะมาขึ้นแนวนุ้มครับเลยมายืนตีแนวนี้ได้ 在呀妈！ ครับผมโดนแล้วโดนแล้วครับอุยอ้ยอุ้ยอุ้ยโดนครับผมโดนเฉยเลยมาแล้วไม่น่าจะใหญ่มากนะแหมตีข้ามไปโดนเฉยเลยครับอุยอ้ยส,สวยอยู่ครับผม สวยวันนี้นี่จะเก็บนะครับผมก <Huh? S 2> ็เก็บไปแช่เย็นไหมครับเดี๋ยวหยุดนี้ก็จะกลับเพชรบูร์นะครับผมเอาไปฝากพ่อนะพ่ออยากกินนะครับผม <Okay. S 2> โอเคโอเค ใส่ได้อยู่ครับผมใส่สวยเลยนี่คิปเปอร์ดีกว่าครับแ้ตัวนี้จะเก็บนะโอเคครับ,รบยอดยอแนวครับผมโอ้ไม่ได้ตัวมานานแล้วครับเอ่อหมยนี้ยอดครับผมโอเคครับตามหาตัวต่อไปครับสุดยอด ครับผมเดี๋ยวก็ลองมาซื้อใต้ฝายดูนะครับก็ถ้าไม่ได้อีกตัวหนึ่งก็จะปล่อยมันนะครับตัวนั้นคือไม่พอครับผมเอาไปไม่พอกินก็เท่านั้นนะครับ ผมก็สรุปแล้วปลาตัวนี้ก็จะต้องปล่อยมันไปนะครับผมเพราะว่าถ้าได้คู่อ่ะจะพอดีครับผมแต่มันก็ตัวแค่น,นี้ไม่พอนะครับผมไม่พอกินหรอกก็ปล่อยดีกว่าครับไม่เจ็บมากนะทางก็ไม่ทะลุนะครับผมนี่ครับสประมาณนี้นะครับผมปล่อยครับ I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. No. They're just full of jealousy. Beautiful. Yeah, no, no. this legacy. Gon' see what's left of me. Gon' see success in me. They see no. I just wanna be the rest at what I know. Mean. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make, make it. Call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up.